บ้านสวนมะขามหวาน ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้พาทุกคนมาชมบ้านสวนนะครับ เป็นสวนมะขามหวาน ก็จะมีมะขามอยู่สองสายพันธุ์ มีสีชมพูกับประกายทองนะครับ ประกายทองก็จะรสชาติหวานมากเลยนะครับ มีบ้านพร้อมอยู่หนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูง ทางด้านบนก็จะมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และก็หนึ่งห้องโถงใหญ่นะครับ มีระเบียงหน้าบ้านและก็ข้างบ้านนะครับ ส่วนทางด้านบนก็เจ้าของไม่ได้อยู่นะครับ ทางด้านบนไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็จะรกๆหน่อย ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูทางด้านบนนะครับ ทางด้านล่างก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ อยู่ทางด้านนี้ เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูงนะครับ โปร่งๆเลยนะครับ ลมพัดผ่านเย็นสบาย อากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด สาม ไร่กับ สอง งาน เอกสารเป็นนสสามก ครุฑเขียวนะครับ โฉนดพร้อมโอนได้เลย เจ้าของขายในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับ แยกจากถนนชนบทนะครับ เป็นถนนลาดยางชนบท หมู่บ้านชมพูช้างตะลูดนะครับ เข้ามาก็ประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับ น้ำไฟมีครบเลยนะครับ บ้านต้องรีโนเวทใหม่นะครับ ถ้ารีโนเวทใหม่ๆก็จะสวยน่าอยู่มากเลยนะครับ อยู่ใกล้ภูเขา เป็นเขตป่าอนุรักษ์ผาแดงชั้นแรกของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อากาศเย็นสบาย ต่อไปก็จะมีโครงการทำเขื่อนนะครับ งบประมาณการสร้างเขื่อนก็ประมาณ สามร้อย ล้านบาทนะครับ งบประมาณก็จะสร้างในอีกสองปีข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็โครงการผ่านแล้วนะครับ ก็พาทุกคนเดินเข้ามาชมภายในสวนด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นมะขามต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นของสีทองนะครับ ส่วนประกายทองก็อยู่จะอยู่ฝั่งทางด้านโน้นนะครับ บ้านหลังใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูแนวเขตแดนทางด้านหน้าก่อนนะครับ ฝั่งทางด้านหน้าของเราก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านนะครับ บ้านเพื่อนบ้าน อยู่ในชุมชนนะครับ ไม่เปลี่ยว บ้านสวนของเราก็จะอยู่ท้ายๆหมู่บ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวเลยนะครับ หลักเขตแดนที่เรามองเห็นนะครับ ก็จะเป็นเสาปูนนะครับ ยาวตรงไปถึงถนนทางด้านหน้าเข้ามาก็จะเป็นถนนสาธารณะ เข้ามาจากถนนลาดยางชนบท เข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับ แนวเขตแดนก็จะยาวลึกไปทางด้านหลัง ส่วนทางด้านหลังนะครับ ก็จะติดถนนสาธารณะมะขามหวานนะครับ เป็นลูกเยอะเลยนะครับ แนวเขตแดนนะครับ ก็จะประมาณที่โล่งๆตรงนี้เลยนะครับ ยาวไปทางด้านหน้าก็จะมีเสาหมุด จะพาทุกคนเดินไปดูเสาหมุดนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้าไปดูภายในสวนกันก่อนนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านสวนมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่ที่อำเภอหล่มสักอยู่นะครับ ก็ลองแวะเข้ามาดูได้เลยนะครับ เข้ามาดูได้ทุกวันนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับเป็นพื้นที่สูงน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ หล่มสักน้ำไม่ท่วมตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่สูงเป็นพื้นที่ภูเขานะครับ แถบๆนี้ก็จะสูงมากนะครับ น้ำไม่ท่วม ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ หลักเขตแดนของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ หลักหมุดตรงนี้นะครับ ก็ยาวตรงไปเลย ด้านหลังติดถนนสาธารณะนะครับ แล้วก็ด้านข้างติดถนนสาธารณะนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวภูทับเบิก วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก็ประมาณ ห้าสิบสี่ กิโลนะครับ อำเภอหล่มสัก สามสิบ กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ สี่สิบสี่ กิโลนะครับมีมะขามก็ประมาณ เจ็ดสิบ ต้นนะครับ เก็บผลผลิตต่อได้เลยนะครับ ลูกดกๆใหญ่ๆเลยนะครับ ลูกใหญ่เลยนะครับ แนวเขตแดนนะครับ ก็จะเสาปูนตรงนี้เลยนะครับ เสาปูนตรงนี้ก็จะมีหมุดอยู่นะครับ มีหมุดอยู่ข้างล่าง ยาวไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะ แต่แปลงที่ดินของเราจะค่อมถนนมาฝั่งทางด้านนี้นะครับ แต่ก่อนที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงเดียวกันพื้นเดียวกันนะครับ ก็ได้แบ่งแยกมรดกให้ลูกให้หลานนะครับ ตัดทางตรงนี้ให้เป็นทางสาธารณะนะครับ แนวเขตแดนก็จะมาตรงเสาไฟฟ้านี้นะครับ มะขามต้นใหญ่ๆ ใบเขียวๆงามๆ ให้ลูกแล้วนะครับ เก็บผลผลิตต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูทางด้านหน้ากันเลยนะครับ ที่แยกมาจากถนนลาดยาง มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยว อยู่ใกล้กับภูเขานะครับ เขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ตรงนี้ที่เรามองเห็นนะครับ ก็จะเป็นเสาปูนนะครับ เป็นแนวเขตแดนอยู่ทางด้านหน้า อยู่ใกล้ๆกับสระน้ำ อยู่ข้างๆสระน้ำนะครับ นี่ก็เป็นทางสาธารณะเข้ามาท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม นัดชมบ้านสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ก็จะมีคลองน้ำอยู่ด้านข้างของแปลงที่ดินของเรานะครับ น้ำก็จะไหลลงมาตรงสระน้ำตรงนี้นะครับ แนวเขตแดนของเราก็จะอยู่ด้านข้างสระน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางชนบทเส้นบ้านชมพูช้างตะลูดนะครับ อยู่ใกล้กับภูเขาเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ เป็นเขตป่าอนุรักษ์ผาแดงชั้นแรกนะครับ บ้านเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวมีชุมชนหมู่บ้านนะครับ ถนนลาดยางชนบทนะครับ การเดินทางสะดวกสบาย ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ ก็นัดดูนัดชมบ้านได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ